สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT เวลา สิบนาฬิกาค่ะ เจ้าหน้าที่เร่งดับไฟป่าในเขตอุทยานแห่งชาติเขาหลวง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งคาดว่าเกิดจากการที่ชาวบ้านเข้าไปตีผึ้ง แล้วทิ้งคบไฟเอาไว้จนเกิดไฟป่า เจ้าหน้าที่ต้องเดินเท้าเข้าไปในอุทยานแห่งชาติเขาหลวง ในพื้นที่หมู่ หก ตำบลเขาแก้ว อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อควบคุมไฟป่าที่ลุกไหม้ตลอด สาม วันที่ผ่านมา เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดอย่างไรก็ตามการปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะเป็นหน้าผาสูงชัน ต้องต่อประปาภูเขาและใช้กาบต้นกล้วยป่าลำเลียงน้ำเข้าไปดับไฟ ส่วนความเสียหายขณะนี้อยู่ระหว่างการประเมิน นายชาญชัยจรเสมอ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาหลวงกล่าวว่า จากการตรวจสอบต้นเพลิง พบว่ามีร่องรอยของคบไฟสำหรับไล่ผึ้ง จึงเชื่อว่าผู้ที่เข้าไปตีผึ้งทิ้งคบไฟไว้จนเกิดไฟไหม้ดังกล่าว ยูฟ่าเตรียมเพิ่มเงินรางวัลศึกชิงแชมป์สโมสรยุโรปทั้งสองใบให้ใกล้เคียงกันในการแข่งขันปีหน้า สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าตกลงกับสมาคมสโมสรแห่งยุโรปหรือ อี ซี เอ เพิ่มเงินรางวัลให้กับศึกแชมเปี้ยนลีกและยูโรปาลีกในฤดูกาลหน้า เนื่องจากยูฟ่าต้องการลดช่องว่างระหว่างสองทัวร์นาเมนต์ลง เงินรางวัลสำหรับทีมคว้าถ้วยแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าจะเพิ่มขึ้นจาก สิบจุดห้า ล้านยูโรเป็น สิบห้า ล้านยูโรรวมกับส่วนแบ่งจากค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด ทำให้ทีมแชมป์ยุโรปในฤดูกาลต่อไปจะมีโอกาสรับทรัพย์รวมทั้งหมดสูงถึง ห้าสิบสี่จุดห้า ล้านยูโรทีเดียว ในส่วนของยูโรปาลีกจะเพิ่มขึ้นมากเป็นพิเศษ เงินรางวัลเพิ่มขึ้นถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว และสโมสรที่ตกรอบแบ่งกลุ่มจากทั้งสองรายการก็จะได้รับส่วนแบ่งเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน ทาง อี ซี เอ และยูฟ่ายังได้บรรลุข้อตกลงใหม่ในการจ่ายเงินให้กับสโมสรที่มีนักเตะร่วมลงเล่นในยูโร สองพันยี่สิบ ด้วย โอลิมปิกริโอเกม สองพันสิบหก ที่ประเทศบราซิล ประกาศราคาตั๋วเข้าชมพร้อมเปิดให้ลุ้นจองได้ตั้งแต่ สอง เมษายนนี้ คณะจัดการแข่งขันโอลิมปิกริโอเกม สองพันสิบหก ที่ประเทศบราซิล ประกาศราคาตั๋วเข้าชมเกมการแข่งขันราคาไล่เรียงตั้งแต่ สิบสาม ดอลลาร์สหรัฐ ไปจนถึงแพงสุด หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์ สำหรับตั๋วเข้าชมพิธีเปิดและปิดการแข่งขัน ฝ่ายจัดการแข่งขันได้กันปริมาณตั๋วเข้าชมทุกชนิดกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เจ็ดล้านห้าแสน ใบไว้สำหรับชาวบราซิเลียนเท่านั้น ซึ่งตั๋วที่เหลืออีก หนึ่ง ล้านใบจะมอบให้ครอบครัวนักกีฬา สปอนเซอร์การแข่งขัน และคณะกรรมการโอลิมปิกสากล สำหรับการเปิดขายตั๋วในช่วงแรกจะเริ่มต้นในวันพฤหัสบดีนี้ โดยเป็นการลงทะเบียนก่อนสุ่มเลือกผู้โชคดี ซึ่งการลงทะเบียนครั้งนี้สามารถเลือกซื้อตั๋วได้ถึง ยี่สิบ ใบ ในทุกรอบการแข่งขัน หก ชนิดกีฬา แต่จะมีโอกาสได้ตั๋วเข้าชมเกมจริงๆ ห้า ใบเท่านั้น ส่วนการขายตั๋วเข้าชมริโอเกม สองพันสิบหก ครั้งต่อไปในเดือนตุลาคมปีนี้ จะเปิดให้เลือกจองตั๋วตามโควต้าที่เหลือในแต่ละรอบการแข่งขันของกีฬาชนิดต่างๆได้โดยตรง ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวภาคเที่ยงได้ในเวลา สิบสองนาฬิกา สวัสดีค่ะ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
ข้าราชการคือผู้ทำงานตามรอยพระยุคลบาท เพื่อประโยชน์ของประชาชน หนึ่ง เมษายน วันข้าราชการพลเรือน